สวัสดีครับวันนี้หน่วยที่4นะครับผมคือค่านิยมของเพศกับวัฒนธรรมนะครับผมกับชั้นม.4 นั่นเองครับผม ว่ามีเนื้อหากันบ้างไปดูกันนะครับ มาดูค่านิยมของทางเพศและวัฒนธรรมวัฒนธรรมคือการไหว้นะครับการทักทายนะครับคือการชักชวนการออกกำลังกาย เกี่ยวกับเรื่องเพศนั่นเองครับผม มาดูต่อเลยนะครับก็คืออันนี้คือความหมาย ค่านิยมทางเพศคือค่านิยมทางเพศหมายถึงหลักการพื้นฐานที่บุคคลยึดเป็นหลักการปฏิบัติเพื่อดำเนินชีวิตที่เกี่ยวข้องกับทางเพศนั่นเองโดยค่านิยมทางเพศของบุคคลเนี่ยเกิดจากการรวบรวมการสั่งสอน นะ แม้ในสถาบันครอบครัวเนี่ย ระบบศึกษาประสบการณ์กระบวนการขัดเกลาและถ่ายทอดทางสังคมขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมสังคมนั้นๆนะครับผม มาดูตารางคือค่านิยมทางเพศคือเพศที่เหมาะสมค่านิยมทางเพศ เหมาะสมแก่วัยรุ่นผู้ชายนั่นเองนะผมคือค่านิยมความเป็นบุรุษ ค่าขนบธรรมเนียมในเรื่องความรับผิดชอบค่านิยมเรื่อง การจัดการอบรมเพศนั่นเอง ไปมาดูค่านิยมทางเพศ แก่วัยรุ่นหญิงนั่นเองมีค่านิยมรักนวลสงวนตัว ค่านิยมในการไม่พูดเรื่องเพศเปิดเผยนะครับ ค่านิยมไม่แสดงออกทางเพศที่ยั่วยวน ค่านิยมทางเพศมีคู่รัก เพียงคนเดียวนะครับ มีเพศสัมพันธ์และการอยู่ร่วมกัน หลังแต่งงานนั่นเองนะครับ มาดูความสำคัญของค่านิยมทางเพศที่มีต่อการดำเนินชีวิตถ้าพูดถึงค่านิยมนะครับอาจจะมองไม่ ออกว่าคืออะไรคือการทำอย่างไรบ้างก็เกิดจากค่านิยมทางเพศนั่นเองก่อนอื่นเลยคงต้องเปรียบเทียบคือค่านิยมเนี่ยเป็นเพศที่ค่านิยมโดยทั่วไปเพื่อจะได้ทำความเข้าใจของค่านิยมได้ชัดเจน ยกตัวอย่างคือค่านิยมที่ปลูกฝังได้แก่การมีระเบียบวินัย การเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมและอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับตรงต่อเวลาเนี่ยอันนี้คือค่านิยมของคนไทยและความภูมิใจของคนไทยเป็นคนไทยนั่นเองนะครับ นี่คือตาราง ความสัมพันธ์ทางเพศ วัฒนธรรมทางเพศและศีลธรรมทางเพศนั่นเองนะครับ และค่านิยมทางเพศนะครับ เราต่อคือค่านิยมทางเพศมีความสำคัญดำเนินชีวิตนะครับดังนั้นเรา ควรเนี่ยมี ดำเนินชีวิตอยู่ได้นะครับคือสังคมไทยเนี่ยมีเกณฑ์หรือมาตรฐาน ที่ใช้ในการตัดสินการกระทำหรือกำหนดพฤติกรรมทางเพศเช่นผู้หญิงไทยต้องรักนวลสงวนตัวนะครับการยึด วัฒนธรรมเนี่ยรักเดียวใจเดียวถ้าทำได้เรียกว่าจะทำเกณฑ์ค่านิยมทางเพศได้เหมาะสมซึ่ง ได้ทำการยกย่องชมเชยนั่นเองนะครับต่อมาคือวัยรุ่น ที่จะเห็น ตัวอย่างเช่น แบบแผนที่ดีในการควบคุมพฤติกรรมทางเพศของบุคคลในสังคมที่แสดงออกถึงปฏิบัติในการเรื่องเพศนั่นเองนะครับในค่านิยมของคนไทยนะครับเช่นการวางตัวในการคบเพื่อนต่างเพศการมีเพศสัมพันธ์หลังการแต่งงานนั่นเองนะครับ ต่อเลยก็คือมาดูอิทธิพลที่มีผลต่อค่านิยมนะครับก็คือ เนื่องจากเนี่ยเรามีกฎเกณฑ์ทางสังคม ในสังคมนั้นๆถือปฏิบัติรวมถึง เรื่องเพศด้วยนะครับจึงมีสิทธิอิทธิพล ต่อค่านิยม นั่นเองมีดังนี้มีศาสนา คือศาสนาเนี่ยจะสอนให้บุคคลที่ค่านิยมเนี่ยในเรื่องเพศ ไม่ให้พฤติกรรมผิดศีลศีลธรรมโดยสอนให้รู้จักการวางแผนในการ คบเพื่อนต่างเพศนั่นเองต่อไป เจตคติทางเพศคือเพศหญิงและเพศชายก็คือเกิดจากการศึกษาเล่าเรียนนะครับและการเรียนรู้ประสบการณ์ ความรู้ความเข้าใจประสบการณ์ที่ดีนั่นเองต่อมาคือ เจตคติทางเพศของพ่อแม่ที่ถ่ายทอดประสบการณ์สู่ลูกนะครับผม คือ สั่งสอนอบรมปลูกฝังค่านิยมทางเพศให้วัยเด็กเด็กเนี่ยจะมักจะออกเลียนแบบพ่อส่วนผู้หญิงมักจะออก เลียนแบบแม่ เช่นพ่อแม่ทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันนะครับอันนี้ มาดูบุคลิกภาพคือลักษณะของบุคคลเนี่ยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบุคคลนั้นๆจะมีการแสดงออกให้เห็น ทางภายนอกและภายในเช่นความเชื่อมั่นในตนเอง มาดูความ รู้สึกผิดหรือความละอายคือเป็นการยับยั้งหรือกำจัด ความ อิสระทางเพศเช่นการถูกอบรมสั่งสอนว่าการเป็นเพศหญิงต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวอย่าให้ใครรู้ ถูกหรือถูกเนื้อต้องตัวโดยให้นั่นเองซึ่งเป็นผู้หญิงมีแนวคิดรู้จัก วางตัวเหมาะสมกับ สังคม พบปะพูดคุยกับเพื่อนต่างเพศนั่นเองนะครับมาดูบรรทัดฐานทางสังคมก็คือในเรื่อง ธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะครับระเบียบและกฎหมายทาง กฎหมายต่างๆเช่น ไม่ เสมอภาคทางเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนั่นเองครับต่อมามาดูค่านิยมทางวัยรุ่นนั่นเองของคนไทยนั่นเองนะครับคือมาตรฐานค่านิยมคือค่านิยมเนี่ยจะมีวัฒนธรรมไทยในอดีตมีความ แตกต่างจากปัจจุบันเช่น เนื่องจาก ในอดีตเนี่ยบุตรหลานเนี่ยจะต้องปลูกฝังโดย การอบรมเลี้ยงดูให้ความเคารพเชื่อ สั่งคำสั่งสอนของบิดามารดาอย่างเคร่งครัดนั่นเองตลอดจนชีวิตต้องอยู่ในขอบเขตทางครอบครัวนะครับผม อันนี้คือตารางของค่านิยมของทางเพศนั่นเองนะครับในอดีต เช่นผู้หญิงต้องอยู่ กับ ฝ่ายเรือนเพียงอย่างเดียวนั่นเองผู้ชายมักอยู่เป็นใหญ่ในบ้านนะครับ ก็คือต่อไปการนัดพบในอดีตจะพบสามารถโดยแนะนำของผู้ใหญ่นั่นเอง 4 ผู้หญิงต้องไม่แสดงกิริยายั่วยวน แสดงท่าทีเชิญชวน นะครับผม5คือการควบคุมจากผู้ใหญ่เรื่องการเลือกคนรักการแต่งงานเรียกว่า คลุมถุงชนนั่นเองนะครับ ต่อมาดูสภาพแวดล้อมก็คือ เนี่ยในอดีตเนี่ยจะมีปัจจุบันต่างกันในอดีตเนี่ยมีการยั่วยวนสถาบันเนี่ย รื่นเริงอย่างศูนย์การค้าปัญหาสารเสพติดและความรุนแรงซึ่งผลต่อให้เนี่ยชีวิตเนี่ย หลงผิดจนทำให้ก่อปัญหาอาชญากรรมทางสังคมได้ทำให้เนี่ยมีความ ชีวิตที่ไม่ดียากจนไม่มีโอกาสศึกษาต่อนะครับในสภาพสังคม มาดูเทคโนโลยี นะครับ คือเนี่ย ความก้าวหน้าและรวดเร็วเนี่ย ของสื่อเทคโนโลยีเป็นสาเหตุทำให้ เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ไม่ถูกต้องครับเนื่องจากวัยรุ่นเนี้ย สามารถติดต่อกับ เพื่อนหรือเพื่อนต่างเพศไม่รู้จักกันได้ง่ายนะครับผม เพียงแค่โทรหรือใช้อินเทอร์เน็ตเพียงในการสื่อสารนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งหลายนะครับผม อันนี้คือ วัฒนธรรม ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ ความถูกต้องที่ดีในเรื่องเพศนะครับ เนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ สมาชิกในสังคมไทยเนี่ยจะต้องยึดถือปฏิบัติรวมทั้ง การอบรมสั่งสอนการถ่ายทอดความเชื่อค่านิยม ต่อกันผ่านสถาบัน ครอบครัวโดย มีพ่อแม่เป็นผู้สั่งสอนอบรมชี้แนะ ยึดเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเอง อันนี้ก็คือกลอนนะครับ การสอนผู้หญิง ของสุนทรภู่นะครับผม อันนี้คือกลอนรักนวลสองตัวครับ ต่อไปค่านิยม ทางสังคมวัฒนธรรมท้องถิ่นท้องถิ่นคือ ตามท้องถิ่นเนี่ยจะมีการยึดขนบธรรมเนียม แต่ละภาคแต่ละพื้นที่ โดยการถ่ายทอดเนี่ยแต่ละรุ่นสืบต่อกันมามีการ เรื่องการแต่งงานศีลธรรมในการครอบครัวนะครับผม นี่คือในภาพรวม อันนี้คือ สังคม ตะวันตกนั่นเองก็คือปัจจุบันเนี่ยได้มีการมีบทบาทหลายสิ่งอย่างต่อ นะครับผม เนื่องจากเทคโนโลยีเนี่ยมีความก้าวหน้ารวดเร็วนะครับผมอันนี้คือ และก็มีการเลียนแบบ ทางตะวันตกไม่ว่าจะเป็นการ ภาพยนตร์หนังสืออินเทอร์เน็ตก็ตามนะครับอันนี้คือในค่านิยมของตะวันตกนั่นเอง อันนี้คือ ตะวันตกที่มีพฤติกรรมในทางสังคมนะครับนี่คือปัญหาเรื่องเพศเช่นการคบเพื่อนต่างเพศไม่เหมาะสม การเที่ยวกลางคืน กับเพื่อนต่างเพศการแต่งงานหลุดเพศตรงข้ามนั่นเอง นี่คือปัญหาทางสังคมก็เช่นการมั่วสุมกันใน สถานรื่นเริงการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนั่นเองนั่นคือในสภาพสังคมนั่นเอง ต่อมาคือ เนี่ยค่านิยมทางเพศไม่เหมาะสมก็คือ ไม่เหมาะสมของไว้เนี่ยเกิดจาก อิทธิพลวัฒนธรรมซึ่งก่อให้เกิดดำเนินชีวิตโดยค่านิยมทางเพศที่ไม่เหมาะสมคือเช่น การคบเพื่อนต่างเพศการมีเพศก่อนวัยอันควรการทำแท้งมีความผิดทาง กฎหมายและศีลธรรมนั่นเองการแต่งงานนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนนะครับสรุป เกี่ยวกับค่านิยม นะครับทางเพศ และวัฒนธรรมเนี่ย นะครับมาเกือบประมาณเกือบหนึ่งหน้านะครับผม และว่าในหลังนี้ขอนักเรียนนะครับ ทำ แล้วก็ส่งมาด้วยนะครับสำหรับคนที่ค้างงานนะครับผมขอให้ส่งกันด้วยนะครับ ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ